ใครที่อยาก live สดแล้วเพิ่มชุดสินค้าใน live ไม่เป็นนะคะ วิธีการทำง่ายๆเข้าไปที่ TikTok Shop Creator เดี๋ยวเล็กพาไปทำนะ ไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เข้าไปที่ช่องของตัวเองก่อนอ่ะพอเข้าไปนะ กดตรงนี้นะคะ รูปตะกร้า กดเข้าไป พอกดรูปตะกร้าเข้าไปนะ ตรงนี้ TikTok Shop Creator Center ก็กดเข้าไปได้เลย พอกดเข้าไปนะคะ ตรงนี้นะเอ่อเลื่อนมาตรงเนี้ยชุดเครื่องมือ TikTok Shop นะคะ มันจะมีคำว่า ตรงเนี้ยเพิ่มเติมกดเข้าไป พอกดเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีคำว่าชุดสินค้า live เห็นไหม กดเข้าไปนะ แล้วก็นี่สร้างชุดสินค้า พอสร้างชุดสินค้าเราก็พิมพ์อะไรก็ได้ สมมุติว่าเราจะเอาอาหารเสริมเนาะ สมมติอาหารเสริมอ่ะสมมติเอาแบ็กมอลแล้วกัน เอาแบ็กมอลอ่ะแบ็คแบ็กมอลสมมตินะอ่ะเขียนอย่างนี้ มันต้องติดกันหน่อย อืม อันเนี้ยจะเขียนก็ได้ไม่เขียนก็ได้ มันไม่มีผลอยู่ละอ่ะแล้วกดถัดไป อันนี้มันเขาบอกให้เพิ่มสินค้าก็มากดเพิ่มสินค้าตรงนี้นะคะ จะเอาตรง showcase ก็ได้ showcase ก็คือในตะกร้าร้านของเราอะคำเชิญร่วมมือก็ได้ หรือจะเอารถเข็น รถเข็นก็คือที่เราปักที่เรากำลังจะซื้ออะค่ะ อยู่ในรถเข็น สินค้าที่ซื้อแล้ว หรือจะไปเอาลิงก์สินค้ามาเพิ่มก็ได้ สมมุติว่าเอา showcase อ่ะก็กด showcase ได้เลย หรือเอานี้อ่ะสมมติเอาสินค้าที่ซื้อแล้วนะ สมมตินะอันนี้สมมติเอานี้เพิ่มไปปึ๊บเพิ่มแล้วเห็นไหมเพิ่มแล้วก็กลับตรงนี้ หรือจะเพิ่มอีกก็ได้นะคะ ถ้าเพิ่มก็กดตรงนี้ได้เลยอ่ะเนี่ยมาแล้ว แล้วตรงนี้อ่ะสมมติเพิ่มสองสามอันละกัน เพราะว่ามันจะได้เรียงสินค้าได้ถูกเนาะสมมติเอานี้นะอ่ะสมมติเอานี้อ่ะเสร็จแล้วก็ back กลับไปตรงนี้นะคะ นี่ได้มาสามอันแล้วใช่ปะแก้ไขชุดคือการที่จะแบบเรียงเรียงสินค้ากดตรงนี้นะ กดค้างไว้อะแล้วก็เลื่อนลงมา เรียงลำดับสินค้ามันจะได้ไม่มั่วเวลาเราปักตะกร้า บางทีเราพูดเป็นสคริปต์ไงค่ะอ่ะเดี๋ยวนะรอแป๊บนึงเสร็จแล้วนะ ก็กดบันทึกตรงนี้ได้เลยอ่ะพอกดบันทึกนะ จะเพิ่มสินค้าก็มากดเพิ่มตรงนี้นะคะ หรือถ้าไม่เพิ่มก็กดเสร็จสิ้น มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ อ่านี่เห็นไหมเพิ่มชุดสินค้าเมื่อคุณเริ่ม live ตกลง แค่นี้เองค่ะ อ่ะเวลาเราจะ live นะ เวลาเราจะ live ไปตรงนี้ ออกไปตรงข้างหน้า ตรงนี้นะคะ ปิดไปก่อน พอปิดไปปุ๊บ ตรงนี้มันจะขึ้นบวก กดเครื่องหมายบวกได้เลย กดเครื่องหมายบวกใช่ไหม ข้างล่างนะคะ มันจะมีคำว่า live พอเข้ากดเริ่ม live เนี่ย เราต้องมา live ตรงกล้องอุปกรณ์นะ ตรงนี้พลิกพลิกหน้าพลิกหลังได้ เห็นไหมคะ เนี่ยพลิกไป เอานิ้วกดก็ได้นะ ตรงนี้แต่งสวย อันนี้ก็คืออย่าให้โอเวอร์เกินไป เดี๋ยวสินค้ามันจะดูเพี้ยนไปด้วย อันนี้นะคะ ถ้าเกิดต้องการแบบเขียวๆแบบนี้นะ มันเลื่อนตรงเนี้ย green screen มันก็จะมีให้เลือกค่อนข้างเยอะ เห็นไหมคะ แต่ส่วนใหญ่เล็กจะใช้อันนี้นะ เพราะว่าอันเนี้ยมันจะแทรกรูปภาพไว้ข้างบนได้ แล้วก็มาดูสมมุติว่าติดเทรนด์มีอะไรบ้าง อันนี้เราแต่ง นี่แต่งแบบนี้ อย่าให้มันโอเวอร์เกินไปเนาะ จริงๆไม่ใส่ก็ได้นะคะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่เราอะ อืม แล้วก็ลองเล่นดูตรงนี้ พอเสร็จ นี่มีคริสต์มงคริสต์มาสตามเทศกาลด้วยนะ ปะ เออ แล้วเราก็กลับไป ตรงนี้มาตั้งค่านะคะ สมมติตั้งค่า <laughs> เดี๋ยวเลยเอานี่ออกก่อน อ่ะ สมมติเล็กเอาตั้งค่าตัวนี้ เวลาตั้งค่านะคะ ถ้าเกิดเราจะขายของอ่ะ ขายของติดตะกร้านะ เอ่อ สิบแปดบวกไม่ต้องนะคะ แล้วก็อันเนี้ยควบคุมผู้ชมไม่ต้องเปิดนะ สำหรับเล็กนะ คนมันจะเข้าเยอะกว่า แล้วก็ เอ่อ เนี่ยการเผยแพร่เนื้อหา อันเนี้ยเล็กไม่ได้ ไม่ได้กดนะ เวลาเล็กติดตะกร้าก็ไม่ได้กด แต่ส่วนใหญ่เล็กจะมาตั้ง ตั้งความคิดเห็นเนี่ยค่ะ จะบล็อกแบบพวกเนี่ยบ้านคงบ้านเขียวอะไรพวกเนี้ย พาคนออกนอกแพลตฟอร์ม เนี่ยวิธีการตั้งของเล็ก ระยะเวลาปิดกั้นอันนี้สำคัญ ก็คือจะ จะทำให้ เอ ไอ อ่ะ เขาจะเรียกคนเข้ามาทุกห้านาที ก็เปิดไว้ประมาณนี้ แล้วก็นี่มีลบเสียงรบกวนพื้นหลังด้วยนะคะ ของขวัญก็เปิดไว้ แกลเลอรี่ก็เปิดไว้ เห็นไหม ถ้าเกิดเป็นเนื้อหา เอ ไอ ก็ต้องเปิดนะ ไม่เปิดไม่ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ ถ้าโหมดฝึกฝนนะ ประมาณ สาม นาทีนะ ถ้าเล็กจำไม่ผิด สาม นาทีอ่ะ เนี่ย เออ สามสิบ วินาทีเสร็จ คุณมีเวลา สามสิบ วิ พอ สามสิบ วิปุ๊บ มันจะ live สดขึ้นทันทีเลยนะ ก็ระวังนิดนึง ถ้าเกิดใครอายนะคะ แล้วก็ใครดู live ได้บ้าง อ่า อันนี้ก็จำกัดได้นะคะ เห็นไหม ทุกคนเพื่อนหรือบุคคลเฉพาะ แล้วก็อันนี้ การตั้งค่า live หาลูกค้า อันนี้เล็กไม่ได้เซตอะไรนะ ก็มีอยู่แค่นี้ อ่า อันนี้เซตเสร็จแล้ว ส่วนธุรกิจ ธุรกิจก็คือเพิ่มสินค้าเนี่ย เพิ่มสินค้า อันนี้กรณีที่เราจะ live ในมือถือนะ ก็มากดเพิ่มสินค้าตรงนี้ ตรงเนี้ยเล็กไม่ค่อยได้ยุ่งเท่าไหร่ แต่ว่ามันกดดูก็ได้ เพิ่มสินค้า อ่ะ กดดู เนี่ย live แฟลชซง flash sale ต้องเข้าถึงสินค้า อ่ะ นี่ก่อน เพิ่มสินค้าก่อนนะคะ มาเพิ่มสินค้าตรงนี้ อ่ะ สมมติเพิ่มไปสักสองอัน สมมติเล็กจะขายสองอันเนาะ กดปุ๊บมาตรงนี้นะ เพิ่มไปยังไลฟ์แล้ว เดี๋ยวขอดูตรงนี้หน่อยนะ จริงๆอ่ะ ตรงนี้มันมาเพิ่ม มา มา มาเพิ่มตรงเวลาเราไลฟ์สดแล้วก็ได้นะ เสร็จแล้วนะ ตรงนี้เห็นไหมคะ มันจะมีคำว่าสอง สองตะกร้า ตรงนี้บริกงบริการเล็กก็ไม่ได้ไอ้นั่นนะ ไม่ได้ใช้นะ ถ้าเกิดติดตะกร้า แต่ถ้าเกิดไม่ติดตะกร้านะคะ ก็เวลาการตั้งค่านะ ตรงเนี้ยเราต้องไอ้นี้ด้วยนะคะ เผยแพร่เนื้อหาเราต้องเป็นแบบ เป็นตัวแทนของตัวเองอะ ถ้าเกิดเราไม่ติดตะกร้า เราต้องมาเปิดตรงนี้นะ อืม แล้วก็ โต้ตอบตรงนี้ไม่มีอะไรแล้ว คือใครจะยิง ad เวลา live สดก็ได้นะคะ แล้วก็กดเริ่ม live ได้เลย แล้วเดี๋ยวสักพักมันก็จะฟรี แต่เล็กบอกนิดหนึ่งนะ เวลาเรา live สดช่วงแรกอะ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วัน มันจะไม่มีคนคุยด้วย ก็เหมือนฝึกพูดหน้ากล้องไปเลย ไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องอาย เพราะว่าเราไม่รู้อยู่แล้วว่าใครดูข้างหลังเรา ก็มาพูดไปเลย อย่าไปอายอะไรพวกเนี้ย อืม อันนี้ก็จะเป็นช่องของเล็กนะ เออ ก็มากดดูได้ แล้วก็ของเล็กปกติเล็ก live ประมาณ เก้าโมง แต่วันนี้เล็กไม่ได้ live นะคะ ประมาณ เก้าโมงถึง สิบเอ็ดโมงเนี่ย ทุกวัน อันนี้ก็จะเป็นช่อง อันนี้ก็เป็นอีกช่องหนึ่งนะของเล็กเนี่ย อันนี้เนี่ยให้ดู อันนี้เล็กก็ทำอันนี้อยู่นะคะ ทุกคนเนี่ย ทำทุกวันนะ เป็นพวกเรือไม้เรือก๋วยเตี๋ยวอะ กดดูได้ นี่ก็จะมีลูกค้า เนี่ยบางทีนะคะ เราเวลาเรา เดี๋ยวเล็กมาแชร์คลิปหน้านะว่าแบบ เออ ทำยังไงที่แบบ เอาเราอะขึ้นไป live สดอีกช่องหนึ่งได้ เออ มันจะมีเขียนไว้อยู่ อย่างนั้นมันก็เหมือนเพิ่ม traffic อะ อย่างสมมติช่องเนี้ยเล็กไม่ได้ live ใช่ปะ เล็กอะไป live ช่องนู้น เล็กก็จะเอาช่องเนี้ยขึ้นห้อย live ไว้ เวลาคนมาเห็น เอ้ย คนนี้ live อยู่ คนนี้หน้าตาเป็นยังไงอะไรเงี้ย เขาจะเข้าไปดู มันก็จะเรียกคนได้อีกระดับหนึ่ง มันเหมือนเพิ่ม traffic เพิ่มวิวเข้ามาในช่องด้วยนะคะ แล้วใครอยากได้พวกเรือไม้เรือก๋วยเตี๋ยวนะ กดเข้ามาดูตรงนี้ได้เลยนะ ไทยวูดโบ๊ทนะคะ หรือหาคำว่าเรือก๋วยเตี๋ยวเรือไม้มันก็ขึ้นเล็กแล้วค่ะ ฝากช่องด้วยนะคะ